สวผู้สูงวัยแต่หัวใจ นั้นเกินร้อยพร้อมสู้อยู่ไม่ถอยสังขารคล้อยบ่หวั่นไหว มีรอยยิ้ม
ประเทศไทยนะครับตอนนี้เข้าสู่ช่วงวัยผู้สูงอายุนะครับโดยตอนนี้ณข้อมูลวันที่ มกราคมปีหกห้านะครับก็มีผู้สูงอายุเฉลี่ยแล้วสิบสองล้านกว่าคน นะครับผมก็จะแบ่งเป็นสามกลุ่มนะครับกลุ่มแรกก็จะเป็น กลุ่ม ยังโอนนะครับก็จะเริ่มต้นตั้งแต่หกสิบปีนะครับถึงหกสิบเก้าปีนะครับแล้วก็ Middle Old นี่ช่วงตอนกลางนะครับก็จะอยู่ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบนะครับแล้วก็ช่วงปลายเนี่ยก็คือ very old เนี่ยก็จะอยู่ประมาณแปดสิบปีขึ้นไปนะครับผมเพราะฉะนั้นในส่วนของผมเนี่ยที่ดูแล ในฐานะนายกองค์การบริหารส่วนตำบลวัฒนานครนะครับของเราเองก็จะมีชมรมผู้สูงอายุตำบลวัฒนานครแล้วก็โรงเรียนผู้สูงอายุนะครับตำบลวัฒนานครนะครับในสังกัดขององค์การบริหารส่วนตำบลวัฒนานครนั้นนะครับทางเราและผู้บริหารและทุกๆท่านนะครับได้เล็งเห็นความสำคัญนะครับของสำหรับผู้สูงอายุเพราะผู้สูงอายุนี่ตั้งแต่หกสิบปีขึ้นไปเนี่ยที่มีความรู้ความสามารถนะครับซึ่งได้ปลดเกษียณแล้วแล้วก็อยากนำท่านในส่วนนี้มาช่วยกันพัฒนาในตำบลวัฒนาของนครของเรานะครับช่วยส่งเสริมนะครับช่วยสอนช่วยฝึกแล้วก็เอาประสบการณ์ที่ท่านมีเนี่ย มาช่วยกันพัฒนาผู้สูงอายุในตำบลวัฒนานครของเราต่อไปนะครับ
เนาะ เนี่ยให้มันลักษณะในข้อมือเราเหมือนเรากอขึ้นไปอ่ะ เนาะ ลา
ก็ดีใจค่ะที่ชมรมเราได้ก่อตั้งขึ้นมา ได้ร่วมแรงร่วมใจกันมีความสามัคคีกัน ร่วมมือ กันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันค่ะ
ที่ประธานได้คัดเลือกมาตรงนี้นะคะ ก็ภูมิใจค่ะ จะได้แบบมีกิจกรรมร่วมในผู้สูงอายุให้ผู้สูงอายุเข้มแข็งค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะดิฉันนางดารุณีประยูรวงศ์นะคะเป็นประธานสาขาสมาคมผู้สูงอายุแห่งประเทศไทยประจำจังหวัดสระแก้วนะคะดิฉันมีความยินดีมากที่ได้รับตำแหน่งตรงนี้นะคะดิฉันจะพัฒนาจังหวัดสระแก้วให้ดีขึ้นแล้วเราก็จะมีชมรมทุกอำเภอครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ของจังหวัดสระแก้วเลยค่ะแล้วเราก็จะทำให้ชมรมผู้สูงอายุเรามีความเข้มแข็งและเจริญรุ่งเรืองต่อไปในอนาคตค่ะขอบคุณค่ะ
โดยในอนาคตผมก็อยากและคาดหวังนะครับว่าอยากเห็นผู้สูงอายุในอำเภอวัฒนานครของเรานะครับ พึ่งพาตัวเองได้นะครับ ยืนด้วยลำแข้งของตัวเองแล้วก็มีความสุขสุขภาพแข็งแรงกับทุกคนครับ
สู้เด้อ สู้เด้ออีพ่อ สู้เด้ออีแม่ สู้เด้อพวกเขาอย่าให้ลูกเต้าเขามายากนำ ขอบคุณอสมรพสตท้องถิ่นทั่วไทย ที่ให้ความใส่ใจผู้สูงวัยทุกทุกท่านภาครัฐเป็นห่วงเป็นใยมองกันไกลเห็นความสำคัญ สัญญาว่าบ่ทิมกันให้ยืนยาวมันพันปีหมื่นปี สูงวัยใจเกินร้อยยิ้มปลดปล่อยความชรากิจกรรมเชิญออกมา อย่าอยู่คนเดียวหลบหลี มามวนมาป้อนน้ำกันหัวใจนั้นต้องมีดนตรีกอบโกยความสุขที่มีอยู่ดีกินดีบ่มีซึมเศร้ากับคำว่าเฒ่าเศร้าเว้าสาเด้อ